สวัสดีค่ะ วันนี้พาไปเที่ยวเขื่อนกิ่วลมลำปาง ความเจริญทางด้านการคมนาคมทำให้ที่นี่ใกล้มากค่ะ ขับรถชิวๆจากลำปางเพียง สามสิบแปด กิโลเมตร ก็ถึงแล้ว ระหว่างทางมีวิวต้นไม้ดอกไม้สวยงามให้ชม และแล้วเราก็มาถึงเขื่อนกิ่วลม เขื่อนคอนกรีตเสริมเหล็กที่กักเก็บน้ำแห่งแรกของจังหวัดลำปาง กักเก็บน้ำเป็นแม่น้ำวังเพื่อให้ราษฎรมีน้ำใช้ในการเกษตรตลอดปี และที่นี่ยังมีร้านอาหารชาวเขื่อนคาเฟ่ รสชาติอร่อยให้ดื่มกินกันด้วยค่ะ ทางเหนือเขื่อนกิ่วลมยังมีน้ำแบบทะเลสาบ มีธรรมชาติที่สวยงาม มีบริการล่องแพรายวันค้างคืนด้วย จะตกปลา รับประทานอาหาร ร้องเพลง พักผ่อนหย่อนใจ ถ่ายรูปกับธรรมชาติสวยงามมากมาย ถึงเวลาที่เราต้องเดินทางกลับแล้วนะคะ วิวสองข้างทางสวยงามมากค่ะ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ